Birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
มันเป็นเค้กเลย แค่ขึ้นซื่อ
เอาเป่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 าอย่าใกล้มากเดี๋ยวไฟไหม้หน้าเป่าให้หมดเลย
เป่าเป่าให้หมดเลย
ใช่
เอาตรงๆหน่อย
เป่าให้เลยนี่
แค่ค่าแตงโมสุดท้ายลงเฟซคน
แบบนี้ เป่าแรงๆเลย
หนูก็จุดไปด้วย
เป่าแรงเกินพ่อ เป่าให้หมดเลย
ไม่เป่าไม่ได้ดิ
เป่าใหม่ดู เป่าดิ เป่าทีละอัน เป่าใกล้ๆ ทำนี้ เออ เออ
ยังไม่ปมเด้อ
โอ้โห ร้อนจังเลยเลย
พอแล้วบัดไม่ต้องโม่ไม่ต้องเป่าแล้วจุดไว้
ไม่ต้องเป่าหรอกคราวนี้ พอละ
พอละพออย่านั่งนะโมตัสสะเด้อบัดนี้
Happy birthday to
เว้ย
นะโมตัสสะก็
หนูอย่าทำงั้นมันก็หยดดิให้ตรงเทียนไหนมันถึงสูงขึ้นดิเออ
สะก็ พาน้องเฮ็ดน่ะก่อนนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
ทำอย่างงั้นมันก็หยดหมดเห็นไหมโดนเพื่อนเพื่อนพรุ่งนี้หนูจัดการนะโอ้ยังไม่ได้กดถ่ายบ่ไอ้
ลูกบาทลูกบอย
ฮะ
นี่สิที่เก่า
ตัวไม่เอาตัวไม่เอาตัวนี้
ถ่ายไปสองนาทีแล้วไปพาน้องอ่านั่งเลยนั่งนะโมตัสสะดิ
เดี๋ยวก่อน นั่งนะโมตัสสะก่อนเร็ว
นั่งนะโมตัสสะเด้อ
นั่งสมาธิเร็ว
ไปดูตรงนู้นดูเออไปดูตรงนู้นสวยจังเลยอืมสวยสวยนั่งดีๆลูกไป
ร้อนนะนิวนิวไหม
เป่าตัว
ไม่เอาไม่เป่าค่ะ
ป้า ป้าป้าแต่ตัวนี้เหรอ
อืม
โอ้
เป่า
เออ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 
โอ๊ยไม่ได้เป่านะนิว
อะไรว่าพองอะไร
เป่าเลย เร็วมากเลยนิวเอ้ย ระวังไหม้ผมนะนิวนะ อุ้ยไปเป่าต่อไปเลย
อือหือ เฮ้ย ทำไมผมผมเนอะ
โอ้ยน้องนิวอย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่อนะ ไป
มันน้ำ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 มัน